สวัสดีค่ะสวัสดี
แก ล้น
เอฟ ซี หัวหน้าจรอย CATซิ่งและเพื่อนเพื่อนชาว YouTube ทุกคนทุกท่านค่ะ
นี่ครับ
หัวหน้าทำอะไรคะ
วัวโอ่งวัวโอ่ง
โอ้ น้องเล็กบอกว่าวัวอบโอ่ง
แต่ไม่รู้ว่าใช่ไหม
อ่าดูฝาครับดูฝาครับดูฝาครับ
โอ้
พร้อมพร้อมที่ปิดแล้วนะ
Made in Thailand Made in Thailand
พร้อมจะปิดแล้วนะครับ
แน่นอนครับ แน่นอนครับ อันนี้ อันนี้วัวอบโอ่งฝีมือหัวหน้าจรอยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทุกคนค่ะ
ด้วยครับเช็ดดูโอ้โห
ครับครับเลยครับแต่ผมโบกรึงนะครับ
<laughs> อยากมีส่วนแจมนะจ๊ะทุกคนจ๋ามีอยากมีส่วนแจมจ้า
ครบครบขนมไปครบ
ขนมจับเบิร์กรุ๊ป
ครับทะเลซ่าครับทะเลซ่า
อ่า คนคนนี้คนนี้อะไรนะคนนี้ตำตำตำ
ตามเครื่อง
อ่า
ภาษาไทยก็เรียกตามเครื่อง
โอเคค่ะพี่
ถ้าภาษาเขมรเรียกโบ๊ะ
เออ
เอาพร้อมปิดครับ
อันเอออันนี้อันนี้พร้อมปิดอันนี้พนักงานปิดโอ้โหพรึม
เอาเปิด
นี่ทุกคนค่ะเดี๋ยวเรา เอ่อค่อยมาชม มาชมตอนตอนมันเอ่อไลฟ์สด
ตอนต่อไป ไปดูตอนต่อไป
โอเค อุ้ย กลิ่นออกแล้วหัวหน้า กลิ่นออกแล้ว
เอฟ ซี จะได้กลิ่นไหมเนี่ย
โอ้บรรยากาศ ทุกคนค่ะดู บรรยากาศแดดล่มลมตกโอ้นี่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  เอฟ ซี เอ้ยมานี่ดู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 เจพึ่ง พามาชมอะไร
ปลารดปลารด
ปลาโหลดแดดเดียวทุกคนนี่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 เนี่ย
นี่ครับ ข้าวเหนียว
โอ้ยข้าวเหนียวจักปั้นสองปั้นกับปลาโหลดนี่ปลาปลาโหลดแดดเดียวค่ะทุกคน เนี่ย แล้วอยู่นี่นะบอกเลย เอฟ ซี ขาเขาถอยขายถูกมากเนี่ย อือ แบบมันรวมไซส์เนาะเขาขายแปดสิบบาท บ้านเราอะไม่ได้เลยนะทุกคนค่ะไม่ต่ำกว่าสองร้อยจริงๆอ่ะ
เพลงเขมร
เอาเปิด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 นิดนึงเปิดนิดนึงเปิดนิดนึง เปิดนิดนึงโอ้โห เอาเอาปิด
อันนี้อะไรจารัสบอก ฮะ
<laughs> อุ้ยหอมดิเฮ้ย
โอ้ กำลังฮะ
หอมอ่ะ
เอฟ ซีจะได้กลิ่นไหมเนี่ย
ไม่ไม่
อันนี้อันนี้จารัสบอกไม่ใช่
เออ เอ
อันนี้อันนี้อันนี้ตั้ม
ออ่ะอ่ะ อาโนอาโนทักทาย เอฟ ซี ของเจ๊พึ่งก่อน
สวัสดีครับเจ๊พึ่งหัวหน้าจรวย
สวัสดีค่ะ เอ๋
อันนี้ F
อันนี้
เอฟ ซี ของ
เอ๊ะ
ตั้มดำซิ่งนะครับผม
เอ๊ะ
เอฟ ซี ตั้มดำซิ่งครับ
ตั้มไม่ได้เห็นนานแล้วนะตั้งแต่ที่ตามหลวงตาบุญชื่นนะยังไม่เห็นเลยนะนี่ยังไม่เห็น
หัวหน้าช่วยใส่จารัสใช่ไหม
อ๋อหัวหน้าจะได้ใส่จารัส
นี่นี่นี่
อันนี้ใส่ตั้มค่ะตั้มทั้งวันค่ะวันนี้ตั้มทั้งวัน <laughs> ตั้มยังไงก็ตั้มทั้งวันแน่นอน
ไม่พอดีไปสั่งเสื้อ
โอ้
แล้วนี่อะไรเนี่ย
แล้วมันไม่ได้
อะ
ทุกคน
ซูซูกิ
เออซูซูกิ
เดี๋ยว อ๋ออะไรสุด
ตามเครื่องเลย
ทุกคนเนี่ยเนี่ย
อันนี้
ตามเครื่อง
ดู
อบอบอบโอ่งไงอบโอ่ง
ดูโอ่งเขาทำที่เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊พึ่งจะเอาไอเดียเขาอะไปทำที่บ้านเรา
เอาเลย
นี่
อบไก่อบเป็ดอบยังได้เบิด
ใช่
ไก่ กรอบ
เนี่ยไอเดียเขาดีมากเลยอะ อู้ทุกคน ดูสีสันสิจ๊ะ มันอาจจะดูเหมือนจะดำก็จริงนะคะแต่เอาภาพจริงๆแล้วมันมันออก
มันโหมใช่ไหม
มันหอมมันเริ่มน่ากินเนี้ยอ่ะ อุ้ยนู่นตกไปหนึ่งชิ้น
ไม่เป็นไร
อุ้ยเชื่อได้จัง เนื้อวัวยั่วๆจ้า วันนี้พ่อครัวสั่งตรงมาจากโคกระเหยซิตี้นะจ๊ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนหัวหน้า วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ เรามาเที่ยวบ้านบ้านอาโน่น้องชายของ หัวหน้าจร๊ยที่ชุดก่อนเนาะ ถ้าใครได้ติดตามคลิปก่อนๆก็จะได้เคยเคยเห็นเนาะที่ว่ามาทางโซนหนองแวงละหันทรายนี่น่ะอ่าก็
น้องเวงครับ
มาอืมมาเล่นมาเที่ยวเล่นกับเขา เอฟ ซี ทางละหันทรายทักทายทุกคนทุกท่านค่ะ สำหรับ เอฟ ซี ที่เดินทางอยู่เนาะก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยเนาะใช่เราก็ห่วงใยทุกคนนะคะ
ปลอดภัย
เอ๋ปิดเมื่อกี้เองจะขยันเปิดทำไมล่ะ อืม เอาคลิป คลิปคลิปที่หัวหน้า test เสียงเออเราพูดถึงหัวหน้า test เสียงก่อนเนาะหัวหน้า test เสียง
พลาดประการไหนต้องขออภัย
เอฟ ซี บอกว่าหัวหน้าเสียงเบาไป หัวหน้าต้องปรับปรุงนะคะเอออันนี้เขาบอกเพื่ออ่าเพื่อเพื่อแก้ไขเนาะ เอฟ ซี บอกว่าให้ให้เพิ่มเสียงเอ่อขึ้นหน่อยเสียงเบาไปนะครับเออ เขาแล้วก็อะไรอีกนะเราอ่านคอมเมนต์ยังไม่ไม่หมดเลย อืม หัวหน้าหัวหน้าอยากทดสอบเสียงทุกคนค่ะ <laughs> อันนี้ชายโอนเปิดวาร์ปชายโอนค่ะทุกคนค่ะโสดสนิท ชายโอนโสดสนิทนี
สนิ่ทไหม
เอ๊ะ
ตัวสนิทชิบหาย
อุ้ยตายแล้ว
ที่หมายที่หมายแล้วเรา
ชิบหายแล้วนะ โอ้โห โอ้โห
ได้ยังไง
ไหน เอาเปิดสิเอาเปิดสิ เนี่ยเห็นไหมทุกคนเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม ว่ายังหอมาคนตำเครื่องเลย
ใช่ อ๋อ
เออ
คนตำเครื่องอย่างหอมเต้เขาวะ
คนทำเครื่องยังหง
อันนี้คนปิดฝาอ้าวคนปิดฝาเป็นยังไง
โอ้หอมครับหอมจริงครับ
อ๋อหอมครับหอมครับโอเคครับโอเคครับเออ เฟเวอร์ใช่ไหมอันเนี้ยเนื้อวัวเราย่างแล้วใช่ไหมทุกคน แล้วเราทานคู่กันกับไอ้นี้
น่าจะรถตำเครื่อง
เนี่ย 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 ข้าวเหนียวยั่วๆจ้ะทุกคนข้าวเหนียวไม่ห่อนห่อน
โทรมัว
กินกับ
ทานุนงเว้งถ้า
เนื้องัว
อ๋อเขาโทรมา
ย่าง
ขออนุญาตกินเหล้าเถอะ
นี่
ด้วย
นี่ แซ่บบอเจ้าว่าแซ่บบอมูเจ้าว่าแซ่บบอ
ลายข้าวเหนียว
โอ้ถ้าได้
ใช่
ถ้าได้หนูมันแซ่บกว่านี้
โอ้ย ถ้าหนูฉันก็ต้องมานั่งเลือกกินแหละ ฉันกินทั้งสองอย่างไม่ได้ไง
ยาติดบะบอยติดนี่
ไม่ไม่เอา
อุ้ยโอเคนะเนี่ย
พอสุดแล้ว
ยัง แต่ก็เฮ้ยแต่หั่น
ยายายาย
หั่นได้แล้ว หั่นกินได้แล้วทุกคนหั่นกินได้แล้วอุ้ย
วันนี้วันพุธวันนี้วันพุธยังไม่สุก
แซ่บเวอร์ ทุกคนค่ะมาเรามาชม โอ้กลิ่นออกแล้วมากมายเลยนะทุกคนอุ้ย มันเริ่มจะไหม้แล้วเอาเอาออกเถอะคุณเอ้ย ไม่ฉันมีความรู้สึกว่าฉันหิวไงฉันก็เลยบอกว่าไม่ไง
ข้าวเหนียวสุกแล้วตัว
นี่ครับ
perfect มากเลยทุกคนเอ้ย
ยังไม่สุกเลยเนี่ย
นี่นี่นี่กินเดี๋ยวกินอันนี้ก่อน
อะไรเอาชิมดู อือหือ
อืม ไม่ต้องใช้น้ำจิ้ม
ก็ใช่ไง ก็ใส่แบบไม่ต้อง
อืม
นี่นี่นี่ข้างล่าง
อีกอีกชิ้นน้อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย่างก่อน อืมอันนี้มันมันไหม้แล้วเราก็ขยับออกสิเอามาทางนี้
ก็ใช่
เอาไอ้ไม่สุกไปทางนี้ เอาอะ นี่นี่อีกนิดนึง
เออเนี่ยกลิ่นโอ้โห เอฟ ซี เอ้ย
อร่อย
กลิ่นแบบ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะที่ ย่างเนื้อให้กิน อย่างอร่อยเลย อร่อยจริงๆนะคือ หอมมาก
ขากลับเดี๋ยวจะย่างไว้หน้าทางด้วยใครผ่านปุ๊บจับเลย
โอ๊ย หาว่าอะไร
เอาจริงๆโอ้ข้าวเหนียวร้อนไหม
ทำบาป เอฟ ซี สันมันเนาะ โอ้โอเคอร่อยไหมอร่อยมากเลยนะ เอฟ ซี ค่ะ อืมป้าข้าวเหนียวก็มาจ้า
ข้าวเหนียวแบบร้อนๆเลยเนี่ยใหม่ๆแบบ
มือเปื้อนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะอ่ะขอชิมชิมชิมแทน เอฟ ซี นะทุกคนนะชิมแทน เอฟ ซี นะนิดนึงคำหนึ่งก็ได้นะ โอ้
ยา
ดูอะ ร้อนๆเลยนะทุกคน ว้าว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  เดี๋ยวนะ
อืม
อืม โอ้ ไม่เอาอย่าตาเอ้ย มึงก็แล้ว อร่อยมาก อร่อยจริงๆนะทุกคน แฮปแซ่บ อืมเดี๋ยวเพิ่งขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะจ๊ะกับบรรยากาศที่บ้านหนองแวงเนาะทุกคนเนาะโอเคสวัสดีค่ะ